ไปแล้ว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 
โคตรโจนใหญ่โคตรโจนใหญ่
เด้จนไงอยู่เด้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 
หัวหน้าโจร
นี่เด้ โอ้ย เอาเนี่ยเขานี่นี่ หมดเขาหมดแหละหมดแหละหมดหมด โอ้ย อันนี้ก็คือกันอันนี้ก็
กราบสบายดีทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันเด้อที่กำลังให้เกียรติติดตามรับเบิ่งรับชมคลิปของข้าพเจ้าอยู่ในขณะนี้เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโตลั่ง Channel หลังจากที่ว่า หายหน้าหายตาพี่น้อง หายหน้าหายตาเป็นเวลาหลาย หลายเดือนเติบพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปลงเนาะเนื่องจากว่า ยุ่งยาก หลายอย่างเนาะ มื้อนี้มีโอกาสอยู่บ้านอยู่บ้านเพิ่นได้อ่า จัดงานเลี้ยงผีเนาะพี่น้อง เลี้ยงผีประจำปีคือฟ้อนผีหมอแหละภาษาพื้นบ้าน อ่าอยู่บ้านเหนือเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ อ่าโตลั่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่น เฮ็ดหยังแหน่เนาะอยู่หั่น เออเพิ่นเฮ็ดแนวใดหั้นนะ ผู้ใดที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แหน่เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับโตลั่งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ไป ไปกันเลยบัดนี้สิพาพี่น้องไป เอาละพี่น้อง จังหวะจังหวะซึ้งๆ โยะได้ไหมโยะได้ไหม บ่ถ่ายเอาเองเอานี่แหละ ผู้สาวน้อยบ่นี่ <laughs> ไปเลย ก่อนจริงสิ่งนะแม่
คน
เออ เยียบบัดนี้ฮะ
โอ้ย ก็เหงา ตีก็เหงาเผากันเล่นอยู่คำเมย จะไปเขาหน่อยอ่อนลา
ยิ้มหน่อยกว่า
มันโตบินสมอนไฟเยอะ
ยิ้มใส่กล้องหน่อยกว่า
คำเมยไปเอ้ยน้อยเผาไปไว้เผายางคำเมย คำเมยไปน้ำทางยาซาเท่านี้รถไฟรถไฟเด้
งานเลี้ยงผีงานเลี้ยงผี ผีหมอผีหมอ
เมยสิพาไปคอยสร้างบักเอกแพงสีคำเมย เอาโตนนางมันเป็นหวัดเป็นไอ เพื่อนหลังเพื่อนหัว ผู้นี้บ่มีน้ำโมบ่ สาสางล่างช่วยซื่อๆลูกเอ้ย อาเจ้าข้าวลูกเจ้า มันสิเบิดเวลาแหละ ว่าจะนอนมันกูกินน้ำหอมมันสบาย ให้ชิดน้ำหอมบ่ได้ถึกมึง มันถึกอันนี้มันสบายแล้วเฮาลูกเดียวดัง เออฮะนี่มันมึงตาละ อ้าวตื่นลุกบาดนี้ เฮ้ย
เป็นได้บัดนี้
ไปบาดนี้นี่เห็นบ่ทางไป นี่ทางไปนี่ เอ้า เออ ไป
สวะ ขาดแต่หมอลำเนาะ เงียบ ไปเนาะสมลักกันเนาะ ลักน้ำแม่สิถ่ายนี่ ลักน้ำแม่สิถ่าย อ่ะเหยียบตีนกันอีกแล้ว เฮ้ย
ว่าถือไปหมดแล้ว โอ้ยไฟอยู่ห้างตลาด
โจรโจรพี่น้องไอ้โจรนี่
คืออะไรได้เหรอ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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 
มันบ่มี
ยังตัวเดียวสัตว์
โอ้ยยังจะต้องแม่ บ่มีรักบ่มีแรงที่เจ้าเห็นนักเด้อ
ไปแล้ว หาห้อยสร้างว่าซาน กินบ่เป็นเด้ อะไรไปเลยไปเลยไปเลย
เห็นช้างข่อยมาทางนี้บ่
เห็นบ่
พูนพูนเห็นมันไปทางพูน พูนพูนขึ้นโคกพูน ขึ้นโคกขึ้นโคกพูนทางโคกพูน ทางโคกพูน เห็นมันไปทางพูนเลย
ไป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 โอ้ยมาลงทางเลยจุเจ้า ลงทางแล้ว
จ้างเลย พูดหัวหน้าคอยเห็นคนผมยาวๆผม ท่านหัวหน้าหัวหน้าผมยาวๆคอยเห็นเราจูงไป ท่านได้ครับ
นี่นี่หัวหน้าโจรอยู่นี่นี่ นี่หัวหน้าโจรอยู่นี่
พูดต้นใหญ่พูดต้นใหญ่
นี่โจรใหญ่อยู่นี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 ่
กระจอนกัน
หัวหน้าโจรเด้อหัวหน้าโจร ท่านหัวหน้าโจรค่ะ
จนใหญ่รถลังเลย บอกทุกคนแน่ นี่ดิ โอ้ย เอาเพียเขานี่นี่หมดเขาหมดแหละหมดแหละหมดหมด โอ้ย อันนี้ก็คือกันอันนี้ก็ โอ้ย
เออโจรใหญ่แล้วนะ
เออเออ เอา เดี๋ยวเออเอาเอาเลย
โตมาได้ทำเลย
ตาย
หลายคนนะ ตายแล้ว
เห็นละบ่
ขโมยบ่จักอันนี้ก็
บ่ได้มานำ มาหานำคือกัน
ฉันบ่
เออ
เออมาน้ำระยา มาน้ำบ่ให้กินดอก
นี่
มาน้ำระยา
เออนะ
เห็นแล้วบ่เฮ้ย เห็นแล้วเมื่อไรสั่งเฮาไป เมื่อ
เอาเมื่อเลย โอ้ย
ว่าอยากเอามือกินน้ำบนทางมันจะคอแล้วก็จะตุกจังไร นั่นแหละเออมาคอคอ จะคอจะตุกจังไรแล้วมือกินน้ำบนทางได้มันแดดร้อนเนาะพอได้ มา มาแม่บ่ให้ละบาดนี้ สร้างก็บ่ได้โอ้เอ้าบาดนี้
ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ